ดีพี <irgendw el che> ่น้องสะไปดีเอฟซีเก่าแล้วก็เอฟซีใหม่ทุกทุกคนดีติดตามกันโดยตลอดนะตอนนี้เขาอยู่เมืองบางป้างนะแต่พี่น้องนะึงสูงขนาดพี่น้องตอนนี้แมงไหมมันต้อมตาลายเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งบังป้างนะพี่น้องขึ้นมาเขี้ยวบางป้างพี่พี่มาปางพี่น้องพี่พี่โดดโดดพี่ยวสิกับกล่องรางให้เบิ่งนะจะเข้าหนึงนี่นะพี่น้องโอ้ยจะเฝ้าในจังหน่อยนะพี่น้องเนาะแมงใหม่ก็บลายมันต้อมนี่เมืองบางพี่น้องบังป้างว้าว มันบอโฟกัสจะเข้าจังจะเข้านึงนี่นะพี่น้องนะเนี่ยปีนขึ้นมาปีนขึ้นมาแต่แต่ตพุ่นนี่ปีนมาแต่ตดหน่อยตดน,นี่แล้วแต่ยังยังเครื่อขึ้นมาใส่ตดน,นะพี่น้องขึ้นมาใส่ตดมอยู่มีงแม่งใหม่ก็ร้ายเนาะตอนปีนขึ้นมา,า,นนนนากับบดตบัอัดคลิปให้พี่นอ้องในเบิงเพราะว่ามึมีมือจับโทรศัพท์วานวานพี่น้องอื้มอื้มอื้มเล็บมือดำดำ ข้าวเหน่วยได้บุสุกมันกระยิกสมเนี่ยนู่นนี่มันสุกหน่อยจะเก็บข้าวเหนดยเนี่ยหมักป้างพี่น้องอืมอืมน่วยนี่หวานอืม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 เต็มเลยค่ะเดี๋ยวๆๆให้เบิ้งกล่อลงหลังพุณเรื่องหัวก็มีนะแห้งดกเรื่องพขอนคุณนะจะให้เบิ้งกล่องหลังนะ นี่นะพี่น้องเนี่ยก็อยู่ปลาอยู่เขาลายก็อยู่บ้านนะพี่น้องเนาะตอนนี้ฝ่าวันจัะน้อยเพราะว่าแมงมีมันต้อนตาเขาลายนะพี่น้องเนาะนี่แมงมันต้อนลายโอ้โอ้เนี่ยเนี่ยแมงมมันเขาตาเลยพี่น้องนะกับประเพณีคลิปให้พี่น้องได้เบ oh, oh, ิ mm ่งเนาะก็อ <plant> ย <concept> ู <glove arose> ่ปลาอยู่เขาตั้งแต่ว่าเลนส่งการแล้วกับบัดดี้อัพคลิปให้พี่น้องเบิ่งอืมตัวนี้สม ก็ติดตามกันไปตลอดนะเด้อพี่น้องเอ้ยพูดได้ติดตามกันมาโดยตลอดกะเวลาบ่ได้เอาคลิปลงกะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะช่วงนี้บ่คอยได้เหตุคลิปลง YouTube ส่วนมาสิเหตุลง TikTok เนาะพี่น้องเนาะ กามาเก็บกินอยู่ข้างล่างนะพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่นงนะนเดี๋ยวบ่อน้อยซีสันซีซันบักป่างใส่เข้ามาเขาก่อนนี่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 เนี่ยเนี่ยซีสันนะพี่น้องนะผุดตกลงไป่ท่านคุณโอ้อยู่มองอดได้เลยหัวใจง่ายพี่น้องมันจะเป็นทางรถอยู่มองกนะัน มีต้นไม้ใหญ่เลยนะโอเคนะ้พี่น้องตอนนี้ก็เอากระเก็บมกักไม้ไปเทียมหอยตอนนี้เ้ากับลงเลยนะพี่น้องนะั่นนี่ยื่นอยู่กลางคือที่มันใหญ่ใส่ต้นมะปรามันสูงมากมากเลยนะท่านผู้ชมคือตอนนี้เราจะปิดคลิปแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวขอโต ลงไปทางล่างไปห่าไอ่กับพี่ไอ้อยู่ข้างล่างคนละคุณอยู่ข้างคุณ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 ตอนนี้ตอนนี้แมงไหมลายอีลีมันเขาตาเลาน้ำไปไปเพอกันอยู่ลุมโอ้นุ๊โอ้นุ๊ฮามควายโอ้ยฮามควายช็อตไปแล้วโอ้ยชอยนะโอ้นุ๊โอ้นุ๊โอ้ ลงไปทั่งดวนเลยนะตอนโลงนี่มันเชนง่ายจะเกินว้าโอ้โอ้แซ่บนะนี่ฮาลงมาหอดข้างล่างแล้วนี่นี่ทีมงานเขาเก็บใส่กระสอบูว้าวคือถอดเสือใจเลยนะพี่น้องใช่ขอเบิ้องนี่นี่น้องอยู่ในกระสอบนี่มันแตกเนาะเขาสันลงมาต็เทึงผู เ้าสั่นเอามันกระโจนก็เลยสั่นเอ้านี่พีผีผดมันมีเครื่อคขันขันมันมีเครื่อเขาไปคืนได้เด้อนี่ตนนั่นมีผุหละคนนี่นะไปจะได้เสียบบอกเสียบแห้งบอกคืออยากบอกว่าคืนก็ง่ายอยู่มันมีเครื่อเนาะคืนง่ายอยู่ลงกะง่ายลงก็คือเห็นไป ฮาสิขอจบคลิปไว้เพียงสำนี้นะท่านผู้ชมขอสิ่พี่กินข้าวเที่ยงแล้วบายบายจ้ะบ๊ายบาย